สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube นะครับผม แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านครับผม
ต้องรอด
โอ้
ต้องรอด
<laughs>
เห็นไหมล่ะ
คลิปนี้เราอยู่กันที่บ้านปอยเดินนะครับ
ไม่ต้องเช็คใหม่ต้องเช็คใหม่ครับ
ปอยเดินนะครับตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม
พัดลมใหญ่ต้องปิดนู่นแหละทิศเหนือนู่นแหละ
จำเรียบซูรไม่เอาบองโปนแขมรกัมพูเชียพองสบายดีพี่น้องทางสปปลาวน้ำเด้อครับผมนะครับ
พัดลมธรรมชาติหรือเปล่า พัดลมธรรมชาติครับผม
กำลังอยู่ในช่วงพิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน มาฟังเสียงไมค์ของระบบเสียง เจ้าดังจากอำเภอศีขรภูมิครับซันแบ็กนะครับซันแบ็กศีขรภูมิครับผม จูกะสวัสดีครับอาจารย์ วันนี้มาหากินไกลเนาะ ครับ แจ๋วจะนับเลยนะครับ อยู่ที่บ้านปอยเดอร์นะครับ เป็นงานบวชกี่ สี่นาคเนาะ โอ้แจ๋วเลยครับ
โอ้เจียจุ่มเธอมือเที่ยวหมูคลั่งแล้วโน่
ตอนนี้อยู่ในช่วงพิธีการเดี๋ยวมาฟังระบบเสียงของอาจารย์ทำระบบซาวไมค์นะครับ เดี๋ยวพาไปฟังครับผม
รวมไว้บัตร
รวม
มุนนังบานประกอบพิธี สู่ขวัญเฮาพลึงอ่อยกุเนียกกระบาลเดิมเนียก กล่าวคำเมตแผ่เมตตาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ดัลเจ้ากรรมนายเวร ดัลบองโปนในบานมารวมอนุโมทนาบุญ สมจับเจสบองจับเจจำปัว สิ่งนาสิมวยก็ออยบองโปนบานรับโดยอานิสงส์คันนิเนียเดบานบูนิพองบัน นิเนียจำทาตามเนออิมินา บุญญกรรมเมนะ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศล ที่ได้สะสม อบรมมา ตั้งแต่ในอดีตก็ดี ในปัจจุบันก็ดี ได้แก่การรักษาศีล บริจาคทาน บำเพ็ญภาวนา สวดมนต์บูชา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ และการสงเคราะห์ ช่วยเหลือเกื้อกูล พร้อมบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บวชในครั้งนี้ ข้าพเจ้า ขออุทิศ ให้แก่ บิดามารดา ญาติทั้งหลาย สายโลหิต มิตรสหาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บวชในครั้งนี้ โดยทั่วหน้ากัน ท่านที่มีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ท่านที่มีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงได้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บวชในครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย นิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัว มีปัญญารู้คิด มีปณิพานไหวพริบ เฉียบแหลมว่องไว พิจารณาเห็นแจ้ง ในสัจธรรม จนถึงที่สุด คือพระนิพพาน ในชาติโน้นก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ยิ่งยิ่งขึ้นเทิน
มาอาจารย์แนะนำตู้เลย
ตัวนี้
นานๆจะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ได้เจอกันทีครับผมมา เสียงมันดังไปด้านหลังก่อนมานี่
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ตู้เบสเป็นตัวไหน
ม
ตัวหน้าเปิดครับ
ิ
หน้าเปิด
ครับผม
ตัว
หน้าเปิดหน้าตรงไหม
คาตัว
เหมือน B1000 ครับ
ภะคะวะตา
ตรงเลยใช่ไหม
ครับเอียงเลย
ธัมโม
เฉียง
เชียง
เป็นหน้าเฉียง
ธัมมังนะ
หน้าเชียง
ดอกของอะไรอาจารย์
มัสสาม
ดอกของ
ิ
PR ครับ
PR
ครับผม
สุ
ตัวไหน
ปฏิปันโน
1,200 วัตต์
อ๋อ PR 1,200 วัตต์เนาะ
ภะคะวะโต
วันนี้อาจารย์ลงทั้งหมด
สา ว
12ใบ
กสังโ
2 ใบครับ
เสียงกลางเหรอครับ
ฆ
เสียงกลางก็ดอก
สังฆังนะม
BM ครับ
ดอก BM ใช่ไหม
าม
BM 300ครับ
ครับผมแล้วเสียงแหลมนะครับ
ิ
แรม750ครับ
แหลม 750 ใช้
อันธรรมยังพุทธัสสะ
network ไหม
ไม่ได้ใช้ครับตัวนี้
ภะคะวะโตภุ
ใช้4 คอมบอก
ใช้แค่เสียง
พภา คณมกา
ตัดแหลม
อ๋อตัว
รัง
C ตัดแหลมนะครับ
ก โรมาเ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้ network
โอ้แจ๋วเลยครับ
ส นะโม
ตัวนี้
ตัสสะภะคะวะโต
ตัว
อะระหะโต
ทำครั้งแรกนะ
อันนี้เป็นเสียงกลางนานยัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นานแล้วครับ
นานแล้วเป็นเวอร์ชันแรกไหม
นะ
เวอร์ชันแรกเลยครับ
โม
เวอร์ชันแรกเนาะ
แรกๆเลยครับ
ตัสสะ
แจ๋วครับพี่น้อง
ภะคะวะโต
ของอาจารย์ซันแบ็กนะครับเนี่ยตัวเดิมตัวเวอร์ชันแรกของเขานะครับตัวนี้
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสส
แล้วตัวปัจจุบันล่ะ
มันเป็นตัวท็อปอีกอย่างหนึงครับ
ะ นะโม
อ๋อเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
ตัสสะภะคะวะโต
เจ้านี้เนี่ยเสียงกลางเขาเนี่ยสุดยอดนะครับถ้าใครรู้จักอาจารย์ซันแบ็กเนี่ยเสียงกลางนี่อย่างนี้เลยครับพี่น้องนะครับ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ไปดูเครื่องปรุงดีกว่าไป
ปริตัว
นู่ เอาไฟไปหรือเปล่านี่
ดับทั้งหมดเลย
ฮะ
ดับสองรอบแล้วดับทั้งหมู่บ้านเลย
ไฟนะ
เออครับ
โอ้ แสดงว่าดึงกันไปดึงกันมาอย่างนี้นะฮะ
ดับสองรอบแล้ว
นั่นนะครับไฟดับครับผม
ดับทั้งหมู่บ้านครับสองรอบ
โอ้ตายแล้ว นะมาคืนแล้วบอก ตายเลยแบบนี้แล้วอาจารย์มีตัวสำรองไฟไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับผม
แล้วมันไม่เสียหายบ่ อ่ะ มารีบบอกเลยครับอาจารย์ใช้อะไรบ้างวันนี้มิก
ผม Big X32
X32 ครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
โอ้ไม่เอี่ยมเลยนะอาจารย์ แจ๋วเลยครับ อ่ะตัวไหนครอสตัวนี้เนาะ
ครับ
ใช้ตัวนี้เนาะ
ครับผม
260P ครับผม
พี่ครับผม แล้วก็
มา
แหลมก็ตัวนี้ครับ
ตัว MT 4800
ครับผม แล้วก็กลางก็ L24 ครับ
กลาง L 2004ครับผม
ครับผมเบสก็ MC 5000ข้างละ3ครับ
อ๋อแสดงว่าอาจารย์ลงกี่ใบนะ เสียงกลาง
12ใบครับ
12ใบแสดงว่าตัวนี้ข้างละ 3เบสก็ข้างละ
ข้างละ3ครับ ข้างละ3ครับ
3เหมือนกันเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ขับกลางอันนี้เบสนะครับเบสกลางอันนี้แหลม
ครับผม
อาจารย์เล่น3ทาง
ครับผม
โอ้ ปัญหาคือเรื่องไฟดับนะครับพี่น้อง
ดับสองรอบแล้วครับ
ดับ2รอบทั้งหมู่บ้านเลยบอก
ทั้งหมู่บ้านเลยครับ
โอ้เอา ตอนนี้ก็เงียบกริบเลยครับ
เงียบกริบครับ
เดี๋ยวรอทำพิธีเสร็จก่อนแล้วไฟมาเนาะอาจารย์ค่อยฟังเสียงอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่ครับระบบเสียงของอาจารย์ซันแบ็กก็จะประมาณนี้ครับมารับงานอยู่ที่บ้านปอยเดินนะครับตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ลงงานบวชนะครับชุด12 x 12เนาะ
ครับผม
แจ๋วครับผมชุดนี้เดี๋ยวเราค่อยฟังเสียงครับผมให้
ครับผม
พ่อพราหมณ์เขาทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วกันครับผมรอไฟมาครับ
ថ្ងៃនេះកូនប្រុសសំលៀចូលភូមិសំលៀចូលព្រាភ្នូកូនសំមូសងគុណម៉ែឪដែលកូនភ្លឹកភ្លីឃើញវងវិញធ្វើខ្លួនខុសផ្លូវកូនសំសងគុណម៉ែឪថ្ងៃនេះកូនប្រុសកូនសំខមាអហោសិកម្មអភ័យកូនផងអើយពាក្យដែលគឺចំឡងជ្រូលលងត្រង់ណាអយអហោសិកម្មថ្ងៃនេះកូនប្រុសកូនសុំខមាមរៀមដបធំមានគ្រប់ប្រការកូនសុំខមាគុណម៉ែគុណឪសំគុណព្រាពុទ្ធព្រាធរព្រាសង្ឃជួយដោះស្រាយចំណងឲ្យឆ្លងយតាសង្សារដោះស្រាយម៉ែឪបងប្អូនពូប៉ាយយាយតាឆ្លងផុតយតាសង្សារកតញ្ញូតាសពុសងគុណអ្នកនេះគុណវើយ គុណម៉ែមានពីរតំណប់គុណឪមកភ្លៀងមួយពាក្យណាដែលនិយាយនឹងម៉ែនឹងឪមិនព្រោះម៉ែនឹងឪថ្ងៃនេះកូនសុំខមាហើយអហោសិកម្មអភ័យកូនអពីដែលគួយចំឡងចលូលលងត្រង់ណាអយអហោសិកម្មថ្ងៃនេះកូនបងកូនសុំខមាមរៀបដល់ស៊ីងត្រង់សកាកូនសុំខមាគុណម៉ែគុណឪសំគុណលោកព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជួយដោះស្រាយចំណងជួយឆ្លងវាតាំងសង្សារដោះស្រាយម៉ែឪបងកូនគូបាយយាយតាឆ្លងផុតវាតាសង្សារកតញ្ញូតាសម្បូរសងគុណขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพนะครับได้ลูกหลานบวชแทนคุณวันนี้ ตรึมโอกองเสรนโมชุดกลางนะแม่งี้เจียงงานเจริญงานสลิงเซลบาทสลิงเตี้ยใดพ้องบาท
สุดยอดเลยครับ <coughs> B1000 ของซันแบ็กนะครับ <coughs> เป็นหน้าเปิดนะครับ B1000 นะครับแจ๋วเลยครับเซตนี้นะครับคุณภาพเสียงนะ หน้าเปิดไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แจ๋วครับ
ឆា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  មេឃើញកូនបានបួងលាចូលព្រះភ្នំគូតសាសនាតបស្នងសងគុណអើយមាន បៃតាមានសាច់ក្តីស្រេកអរទឹកភ្នែកមេស្រក់បូរៀនទៅហើយអូនខំរៀនធរខំរៀនខំអានក៏មិនដាលីនតែโทรศัพท์ អង្គុយស្ដាប់តែភ្លេងរៀនធរមិនចំខ្លាចជាតិយកគីសអបគីថាបូបបងបាយមេឪបងប្អូនតាយាយគ្រប់គ្នាមកជួយดูแลបងផគីវកក្រឹកកក្រីម៉ែเอาស្រេកអរួกันត្រឹមមូលីរួសមានឆៃមោជ្រីហៅភ្លឹងចងដៃឪពុកម្ដាយតាយាយគ្រប់គ្នាមករឿងមកជាអយកម្លាំងចិត្តអ្នកនាងមហាសមានឆៃស្រេកហៅភ្លឹងព្លាមកវើយពីលឹងនេះមកចូលទៅឲ្យពេញអង្គរៀនធរឲ្យបានកាន់សិលឲ្យត្រង់ដាក់ចបួរដាក់សបងក៏មិនសលឹងតែស៊ីកាម៉ែចង់ឲ្យកូនបូបានមកប្រសាដល់កូនម៉ែសឹកមូណែនឹងរួប្រពន្ធអូ ម៉ែឪបងប្អូនតាយាយគ្រប់គ្នាមកជួយดูแลต้องพังអ៊ីវកក្រឹកកក្រី แม่เอาเสรกอรู้กันตรึมโมลีรู้สมาธิชัยโมตรี เอาปลึงจองใด อปุกมนายตาเยยกรุกเนีย โม เรื่องโมเทียโอ้ยกำลังจัน เนียเนีย มหาสมาชัยเสร เอาปลึงเปลียโม เวยปิลึงเนียโม โจลเนวอ้อยปิงอง รินเธออ้อยบานกันเซลอ้อยตรอง ดักจะปวดดักสบอง ก็ไม่สลังแต่สีกา แม่จังอ้อยโกนบู ปาวันมาประสาดอนโกนแม่ สะโม แม่หนึ่งรู้ประคุณโอ
ได้ฟังน้ำเสียงของระบบเสียงอาจารย์ซันแบ็กนะครับผมนะครับ ติดต่อเครื่องเสียงของอาจารย์ได้ทางไหนบ้าง
ทาง Facebook ครับ ซันแบ็ก ศีขรภูมิ
Facebook ซันแบ็กศีขรภูมิภาษาไทยเบอร์โทรอาจารย์
094 82 094 825 9
เอาดังๆสิ โน่เลขเบอร์โทรในติดร้อย <laughs> ตลอด
094 825 9430 ครับ
ครับผมมาฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งทีมงานครับ
ครับผม
สนใจตู้เสียงกลางตู้เบสก็
ครับผม
Facebook ซันแบ็กศีขรภูมิครับผมนะ Facebook นี่เลยเนาะ
ครับผม
หนึ่งเดียวไม่มีเฟซอื่นนะ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยน้องชายผมเองครับผมใครสนใจตู้เสียงกลาง ค่ายซันแบ็กตู้เบสอันนี้น่าจะเป็นตู้ B1000 นะเนาะอาจารย์
ครับผม B1000 ครับ
B1000 สนใจของอาจารย์ซันแบ็กก็ติดต่อที่ Facebook ได้เลยแล้วก็เบอร์โทรที่อาจารย์ให้ไว้
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม